เมื่อวานเนี่ยหลวงปู่พุทธอิสระเองก็มีข่าวว่าได้โพสต์ชื่อวัดต่างๆต่างๆด้วยที่เกี่ยวกับการทุจริตเนี่ยนะคะ วันนี้เลยเรียนเชิญนมัสการหลวงปู่
นิมนต์นิมนต์หลวงปู่ครับ
สวัสดีอ่าสวัสดีค่ะหลวงปู่คะนมัสการค่ะ
นมัสการหลวงปู่ครับ
จ้าท่านพิธีกรทั้งสาม
ครับหลวหลวงปู่ตอนนี้ตอนนี้ศาสนาเสื่อมเสียไหมครับหลวงปู่ครับ
ศาสนาไม่ได้เสียอะไรนี่
อืม
ก็มันก็เป็นธรรมดาเพราะว่าเมื่อมีผู้ทำทุจริตผิดพระธรรมวินัยผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ต้องถูกกำจัดออกไป
อืม
หากว่าเรายิ่งมาปกป้องคนทำผิดก็เหมือนกับปกป้องเชื้อมะเร็งร้ายแล้วคนพวกนี้ต่อไปก็จะซ่องสุมพละกำลัง ทำเรื่องเลวร้ายเสียหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนยากที่จะไปกำจัดยากที่จะจัดการเหมือนกับกรณีธรรมกาย
อืม
อืมอืม
ถ้าธรรมกายโดนจัดการคือธรรมชโยโดนจัดการตั้งแต่ปีสี่สองเนี่ย วันนี้คสช.คงไม่ต้องใช้มาตราสี่สี่ระดมทหารตำรวจเป็นพันไปล้อมวัดอย่างนั้นหรอก
อ่า
อืม
แล้วถ้าหากวันนี้สำนักพุทธปปปปปชสตงคสช.รัฐบาลยังละเว้นละละเลยต่อผู้กระทำผิดเดี๋ยวก็ได้ใจแล้วคนพวกนี้ก็จะไปรวมหัวกันต้องสุมกำลัง
งั้น
แล้วก็สร้างเงื่อนไขต่อรองซึ่งตอนนี้ก็มีข่าวแล้วว่าจะมีการสร้างเงื่อนไขต่อรอง เอ่อสร้างเงื่อนไขให้เกิดขึ้นโดยการเอานักบวชเหล่านี้ออกมาเป็นพยานซะ
อืม
อืม
กินกับปากอยากอยู่กับท้องรู้อยู่แก่ใจว่าไอ้เงินที่ทอนไปให้เนี่ยมันจะไม่สุจริตหรอกเพราะมีอย่างที่ไหนอะโอนเช้าทอนเย็นอย่างเงี้ย
อืม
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 มันมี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 มันสุจริตได้เหรอโอนเอ่อโอนมาสิบล้านทอนแปดล้านเก้าอย่างเงี้ย
อืม
อืม
เห็นเห็นมีรายงานข่าวมาแล้วว่าวัดสะเกตนี่วันเดียวสองรอบสิบล้านสองรอบ
ใช่ฉันเป็นคนให้ข้อมูลกับปปปปปปช คือเรื่องนี้จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านั้นที่จะเกิดขึ้นเนี่ยท่านได้ร้องเรียนมาตั้งแต่ปีห้าหกแล้วนะ
อืม ครับ
เอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับ ธาริศเพ็งดิตเนี่ยเป็นคนรับเรื่องอ่ะ
แหม
อื ม
<laughs> ท่านท่านท่านก็หัวเราะทุกคนก็ร้องแหมครับท่าน
รับเรื่องไว้แล้วเป็นยังไงคะมีมีอะไรคืบหน้าไหมคะ
เงียบ เงียบสนิทปิดใจหน้า
สนิทเลยสิทธิ์สายหน้าเลย
เออติดทนนานไปอืมอืม
เออ
อ๋อแต่แต่แต่ผอท่านใหม่นี่พันตำรวจโทพงศธรพรามเสน่ห์นี่ก็ท่านก็ฟิตเนาะ
ก็คิดว่าท่านมีความจริงใจที่จะทำนะแต่ฉันกลัวว่าจะไปหลงตกหลุมโจรซะ
อืม
ก็
คือหลงประเด็นเพราะท่านไปคนเดียวไง
ใช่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 
ใช่เห็นเห็นเห็นว่าคนจะรังแกรวมหัวกันรังแกท่านไหมฮะ
ใช่แล้วก็ตอนนี้ยิ่งไปตั้งคนในไปสอบคนคือตั้งโจรสอบโจรมันก็คงจะได้ความผิดของโจรเกิดขึ้นยากละ
อืม
อืม
เออยิ่งในกรณีกรณีเรื่องเรื่องเงินทอนแล้วยังไม่พอยังมีกรณีทุจริตเรื่องเรื่องเงินอุดหนุนการศึกษาอีกนะ
อ่าเป็นข่าวใหญ่ตามต่อเนื่องมาแล้วหลวงปู่
ค่ะ
ก็พูดเรื่องนี้มาตลอด
อืม อืมอืม
ก็พยายามที่จะผลักดันให้มีการตรวจสอบแล้วก็ยังมีเรื่องน้ำท่วมอีกนะ
ครับ
อืม
เรื่องงบอุดหนุนน้ำท่วมในปีห้าสี่ห้าห้าเนี่ยนะ
ที่ไปซ่อมวัดเหรอฮะ
อ๋อ
ก็วัดในที่ดอนยังได้งบเลยอ่ะน้ำไม่ท่วมสักหยด
เออหลวงปู่ครับเป็นเป็นวิกฤตที่เป็นโอกาสของคนโกงจริงๆหลวงปู่
ฉันก็ไม่รู้ว่ามันมันจะเป็นโอกาสหรือไม่เป็นโอกาสแต่ตอนนี้มันเป็นโอกาสสำหรับที่กฎหมายจะบังคับใช้ให้ถูกตรงและก็ชัดเจนอย่าได้ละเว้น
อืม
อย่าไปอ้างกลัวว่าจะมีการปกป้องพระสงฆ์หรือภิกษุผู้ละเมิดพระวินัยและก็ทำผิด กฎหมายร่วมรวมหัวทุจริตแล้วก็
อืมอืม
ไม่เป็นพยานถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพุทธอิสระทำบ้าง
นั่นสิฮะหลวงปู่หลวงปู่
เอ๊ะหลวงปู่มันเป็นมันเป็นขบวนการหรือว่ามีมีเฉพาะเอ่อหัวหัวบางคนที่ทำอ่ะ
เออ
หมายถึงใครอ่ะเอาเอา
ไอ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 ทุจริตที่ว่าเนี่ยเงินทอนเนี่ย
พระ
หรือมันมันทั้งไม่ไม่ในพศในพศ
อ๋อ ถ้าเป็นฆราวาสเป็นข้าราชการก็มันเป็นขบวนการเขาแบ่ง
อ๋อเหรอ
สาย
อืม
เขาแบ่งกันเป็นสายสายใครจะอยู่สายเหนือหนเหนือสายตะวันออกสายใต้สายตะวันตกอะไรก็ว่าไปแบ่งแบ่งกันไป
ฮะ
อ๋อเหรอ
คือหลวงปู่ครับพอดูพอดูปีพศคือพุทธศักราชนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่บ้านเมืองชุลมุนก่อนที่ก่อนที่จะมีคสชเกิดขึ้นหมายถึงคสชยังไม่ได้ยึดอำนาจนะหลวงปู่ฮะผมดูรายงานแล้วเนี่ยช่วงนั้นนะโกงกันอุตลุดเลยหลวงปู่ฮะ
ใช่ ใช่มันก็มาเราธรรมดาก็มีการหลิ่วตาข้างหนึ่งอะไรมันก็โกงได้
อื
อืม
ม
อนุญาตให้โกงได้ตามอำเภอน้ำใจยิ่งใกล้ๆจะหมดคุณจะเห็นว่าหมายเลขเช็คเนี่ยมันออกใกล้ๆจากหมดอำนาจตอนที่มีการชุมนุมก็ยังออกหมายเลขเช็คกันอยู่เลย
ใช่
อื
ฮะ
ม
แล้วออกกันเป็นว่าเล่นเลยออกหนึ่งสิบยี่สิบล้านทอนทีหนึ่งก็สิบแปดล้านสิบเก้าล้านอย่างเงี้ย
อืม
โอ
อืม้
หากินกันง่ายเนาะ
อืม คือระหว่างที่เขากำลังม็อบกันอยู่ฝั่งฝั่งรับประทานนี่ก็รับประทานกันไม่หยุดไม่ยั้งอะหลวงปู่ครับ
เต็มไปเลย
อืม
อืม
คนที่เป็นหัวหน้ารับประทานนี่ก็เป็นคน เป็นคนโจทย์ฉันด้วยอาบัติแล้วก็ประพฤติมิชอบซึ่งฉันก็เคยไปร้องเรียนกับนายธาริศธาริศไม่รับเรื่อง
อ
อื
ม
อืมื
ม
อืมอืม
แล้วทีนี้ลักษณะขบวนการก็คือแบ่งสายอย่างที่ว่าแล้วแล้วแต่ละหัวที่แต่ละสายก็ไปไปเจรจากับเจ้าอาวาสแต่ละวัดอย่างนั้นเหรอ
ก็ว่ากันไปตามเหตุ
อ๋อมัน
ทีนี้
หลวงพ่อ
มันหนักหนักแถวไหนฮะ
โอ้กรุงเทพกระจายหมดเลยคุณโกหลวงปู่ครับแล้ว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 อย่างอย่างหลวงปู่บอกว่าเอ๊ะเป็นพระผู้ใหญ่เนี่ยจะจะไม่รู้ไม่ทราบด้วยเชียวหรือเนี่ยโอ้โหคำถามนี้มันแรงนะฮะทีนี้เราเป็นเราเราหมายถึงว่าผมอะนะฮะก็ก็เป็นฆราวาสเนี่ยบางทีจะพูดกล่าวหาพระหรือจะพูดถึงก็ลำบากใจใจก็สั่นๆหลวงปู่ครับหลวงปู่ว่าไงอะฮะ
หนักๆ ก็ความจริงก็คือความจริงอ่ะคุณ ก็ ไม่รู้ได้ยังไงอ่ะกับตัวเองรับเงินมาแล้วก็เงินที่ส่วนใหญ่ทุจริตนี่ไม่ใช่เงินโอนบัญชีเข้าโอนบัญชีวัดนะ
อืม
โอนบัญชีส่วนตัวของพระนะ
โอ้
ไม่ใช่โอนเข้าบัญชีวัดนะ
หืม
ความเข้าใจพวกสื่อทั้งหลายบอกว่าไปโอนบัญชีเข้าบัญชีวัดก็ไม่ใช่นะ
ครับ
เข้าบัญชีส่วนตัวของพระเหมือนอย่างวัดวัดราชสิทธิ์ไง
อืม
อืม
นั่นก็โอนเข้าบัญชีส่วนตัวของพระ
หมายถึงจากพศโอนเข้าบัญชีส่วนตัวฮะ
จะโอนเข้าบัญชีของตัวกองเลขาแล้วก็
ใช่ อืม
อ่า
สมภารไม่รู้ไง
อ๋อ
อืม
คือคือคือพศไปมุมมิดมุมมิดคือพวกนี้เขาจะมีเชื้อวงวานหวานเครืออยู่ในในมหาเถรในในในพระเจ้าวาดเจ้าคณะอำเภอตำบลจังหวัด
อืมอืม
พวกนี้เขาก็มหาเก่าทั้งนั้นน่ะเจ้าหน้าที่พศอ่ะ
อืม
อืม
มหาปริญญาเก่าพอพอเรียนจบแล้วก็สึกออกมาทำงานในพศน่ะก็
อ๋อ
อืม
เส้นของสมเด็จนั่นสมเด็จนี่มหาเถรคนนั้นคนนี้ช่วยฝากให้
อ๋อ
อ๋อเป็นเส้นสายลูกศิษย์ลูกหากันมาว่างั้นฮะ
ใช่
โอ้ตายตาย
แล้วทีนี้ก็มาทำมาหากินกันในนั้นแหละ
อืม
อ๋อ
อืม
ยายซื้อขนมยายเอาหลวงพ่อฝากผมมาผมก็ตอบสนองบุญคุณโดยโอนเงินมาให้ตามเห็น
อ๋อ
ยาย
อืมอืม
มันมันโอ้โหพูดยาก
หลวงปู่ทีนี้ถ้าจะบอกว่าให้ทำกันเงียบๆเนี่ยเรื่องอย่างนี้มันเงียบไปมันจะมันเงียบไม่ได้สิหลวงปู่เพราะเงียบแล้วมันจะมันก็จะเงียบต่อมหายไปในในในกระแสกระแสความโกงเนี่ยฮะ
ปีห้าหกนะพุทธอิสระทำเงียบๆไม่เห็นมีใครรู้เรื่องแล้วมันทำไหมอ่ะ
เออ
ทำไหมล่ะคุณคุณก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าฉันไปยื่นเรื่องให้กับ
อืม
ดี เอส ไอ ในทาริสอ่ะ
โอ้ไม่ทราบฮะทราบหลวงปู่เล่าเนี่ยฮะ
อืม
ก็นี่ไงทำเงียบๆไงก็เลยใส่โต๊ะไปแบบเงียบๆไง
อืม
อืม
หลวงปู่คะเห็นเห็นหลวงปู่โพสต์ชื่อ
แล้ว คุณจะกลัว กับความเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ความจริงน่ะมันเป็นคือความจริงจะมากลัวอะไรกับความเสียหายถ้าเรายังปิดบังอำพรางความเน่าในอยู่แล้วเอาทองปิดเอาไว้เดี๋ยวมันก็กลายเป็นมะเร็งร้ายกัดกินไปทั่วสังคมณฑลถ้าเป็นอย่างนั้นจะยอมเหรอ
อืม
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 ที่เราอยู่กันแบบที่ตัวตัวมันต่างคนต่างอยู่ดูที่วัดอยากจนทั้งนั้นที่ได้ครับหนุนไอ้วัดยาก
อยากจนนะไม่ได้ยากจน
อืม
วัดยากจนจริงๆตามหัวไร่ไปนาไม่เคยได้สักหนึ่ง
ค่ะ
ไม่เคย
อืม
อุดหนุนจากนักพุทธไปตกลงกันไม่ได้ไงไปคุยกันไม่ได้คือไม่คุ้นเคยเดี๋ยวให้
อืม
ที่ไม่คืนให้
อืม
อืมอืม
ก็
อ๋อเขาก็ต้องเลือกวัดที่เขารู้จักสนิทหนมอะไรสนิทหนม
ใช่
แล้วก็ชื่อดังๆทั้งนั้นเลยนะที่หลวงปู่ที่หลวงปู่ออกมาบอกเนี่ยเทพศิรินทร์วัดสามพระยาอย่างนี้วัดสระเกตแบบนี้
เออ
ยังมีอีก
มีอีกเหรอคะ
อืม
ฉันมีอยู่ในมือเป็นร้อย
โอ
อ
อื
้
มื
ม
อืม
มีบัญชีอยู่ในมือเป็นร้อย
โอ้ทุกวัดนี่ทอนหมดเลยอะฮะหลวงปู่ฮะ
ก็ทอนไม่ทอนก็เดี๋ยวไปตามมาดูกันเอาเองกันแล้วกันขึ้นอยู่กับกระบวนการสืบสวนสอบสวนเดี๋ยวจะหาว่าฉันไปชี้นำ
อืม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 
อืม
อืม
แต่ของพวกนี้เงินมันตามได้นะหลวงปู่นะสมัยนี้เงินตามได้
มันได้ มันเป็นเงินงบประมาณนี่คุณมันไม่ใช่เงินบริจาคที่เราไม่รู้ว่าใครมาให้แต่นี่งบประมาณน่ะสสารไม่สูญหายจากโลก
อืมอืม โอ้ย อืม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 หลวงปู่แล้วอย่างอย่างเรื่องบวชเรื่องปริยัติธรรมนี่นี่ออกมาอีกแล้วอะฮะ
ฉันน่ะแจ้งเรื่องนี้ตั้งแต่สมัยฉันเป็นเจ้าคณะตำบลแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ตอนที่ฉันเป็นเจ้าคณะตำบลเนี่ยคนมาสอบแค่สามสิบมันไปใส่ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะ
โอ้ตายเฮ้อ
กลายเป็นสามร้อยไป
อ้าวเป็นสามร้อยแล้วสามร้อยมันเกี่ยวอะไรสามร้อยมันก็ได้เงินงบประมาณอุดหนุนหัวละร้อยกว่าบาทไง
อื
อืม
อืม
ม
เออแล้วยังไม่เกี่ยวกับค่าอุปกรณ์ค่าอาหารอะไรต่ออะไรอีกที่จ่ายอีกต่างหากนะ
อืมอืม
ค่ะ
อืม
อืมอืม
เออเพราะฉะนั้น
แต่จริงมีเนมมาเรียนสามสิบคน
อืม
ใช่มีเนมีมีคนมาสอบแค่สามสิบแต่ว่าลงศูนย์ไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นสามร้อย
โอ
นี่ก็
้
อืม
ว่า
อืม
โรงเรียนปริยัติธรรมจะรวมหัวกันแอนตี้ประท้วงจะไม่รับเงินงบประมาณฉันละสาธุ
อืม
อืม
เพราะว่ากินกันมานานแล้วคงจะมีพอที่จะจ่ายกันเองแล้วมั้ง
อืมอืม
อืม
เห็นเห็นมีทางพระที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เนี่ยออกมาบอกว่างบที่ให้แต่ละปีอะจริงๆมันก็แทบจะไม่พออยู่แล้ว มันจิมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะหลวงปู่
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยงบเนี่ยถ้าไม่มีการสนับสนุนจากข้างนอกเนี่ยมันก็ไม่พออยู่แล้วแต่
ครับ
อืม
อืม
เมื่อรู้ว่าไม่พอแล้วทำไมยังปล่อยให้เขาทอนอยู่อีก
อืม
อืม
ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละ
คือพระก็กลัวจะไม่ได้เลยหรือเปล่าหลวงปู่คือคืออย่างหลวงปู่บอกว่าถ้าวัดยากจนไม่ได้ก็ไม่ได้อยู่อย่างนั้นเพราะฉะนั้นทอนไปยังเหลือติดปลายนวมอ่ะหลวงปู่ที่คิดแบบคนคนอยากได้อะนะ
ก็ใช่ครับ เออ ใช่ ผมก็คิดแบบนี้ไงพระก็คิดแบบนี้ก็พูดเป็นภาษาชาวบ้านก็บอกกำขี้ดีกว่ากำตดอะ
อืม อ่า
อืม
แต่ตอนนี้ขี้กำลังเลอะมือแล้วหลวงปู่ขี้กำลังเลอะมือเหม็นอึ่งหมดแล้ว
ได้ไงก็ เลย เราก็ไม่รู้ว่าเอ่อปปปจะทำได้เมื่อวานนี้เขาโทรมาจริงๆแล้วนัดวันนี้จะมาสอบปากคือจะมาขอหลักฐานฉันเพิ่มนะนะ
ครับ
อืม
แต่เมื่อวานนี้ฉันกำลังป้อนข้าวแม่อยู่ตอนเย็นเขาโทรมาก็เห็นว่าจะเอ่อบอกเลื่อนนัดไปก่อนว่าจะมาขอวันหลังค่อยเข้ามาเอาหลักฐานเพิ่มเติม
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่ว่าฉันได้ข่าวมาว่ามีการล็อบบี้วิ่งเต้นที่พยายามจะทำให้เรื่องนี้มันเงียบ
อ่า
จากจากใครต่อใครเยอะแยะมากมายเนี่ยไปอ้างความจะเสื่อมเสียพระ
อืม
พระพุทธศาสนาเสียสถาบันสงฆ์เเสียชื่อเสียงประเทศชาติอะไรต่ออะไรก็อ้างกันไปตามเหตุตามปัจจัยแต่เวลาทำชั่วไม่คิดว่าจะเสีย
อืม อ๋อ
อืม
พอผลแห่งความชั่วปรากฏดันมากลัวเสีย
หลวงปู่ครับหลวงปู่มีธรรมะข้อไหนที่จะใช้ใช้กับเรื่องนี้บ้างหลวงปู่เตือนพระด้วยการเตือนฆราวาสบ้างหลวงปู่ครับ
อืม
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าธรรมันเจเลสุจริตตังเจเลนะผู้ประพฤติธรรมอันสุจริตย่อมดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงองอาจและสง่างาม
โอ
อื้
ยสาธุครับหลวงปู่อืม
ม
เพราะถ้าทุจริตแล้วก็อย่างที่เห็นแหละหลบหลบซ่อนๆไม่มีที่อยู่อาศัยเหมือนกับนายธรรมชโยนั่นแหละ
อืม
อืมอืมอืม
ค่ะ
เอ้หลวงปู่แล้วถ้าเกิดถ้าเกิดเขาเป็นข้อเสนออย่างที่หลวงปู่พูดถึงว่าอ่ะก็ในส่วนคือทางข้าราชการก็โดนไปทางพระก็การเป็นพยานเนี่ยมันแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้เรื่องราวมันมันชัดเจนขึ้นมาพอพอไหวไหม
คุณ พระธรรมวินัยเนี่ยนะ
เออ
เงินแค่ห้ามาศกคือหนึ่งบาทเนี่ยยกถึงพื้นมีไถยจิตเอาเส้นผมรอดได้ใช้เส้นผมแค่เส้นผมรอดได้
เออ เออ
อืม
เป็นอาบัติปาราชิกแล้วนะ
เออ
อืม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 
นี่มันไม่ใช่ห้ามาศกนะนี่มันเป็นล้านล้านนะ
อืม
เออ
แล้วสมรู้ร่วมคิดปล่อยให้เขาโอนใส่ชื่อตนแล้วก็โอนคืนเขาไปแล้วเหลือติดปลายนวมไว้นิดหน่อย
อันนี้อันนี้ร่วมเลยเนาะ
ไม่รู้เหรอ
อืม
ไม่รู้เลยเหรอว่าเขาทุจริต
อืมอืมอืม
อืม
อืม
หลวงปู่ครับตอนนี้ภัยมาใกล้ตัวมากแล้วสำหรับคนโกงเนี่ยจะเกิดโศกนาฏกรรมไหมหลวงปู่
ภัยใกล้ตัวคนโกงหรือภัยใกล้ตัวฉัน
คนโกงคนโกง
คนโกงหลวงปู่หลวงปู่เนี่ยแข็งแรงอยู่แล้วภัยใกล้ตัวหลวงปู่เนี่ยใกล้ตลอดเวลาหลวงปู่ครับ <laughs> นี่คนโกงเองก็ใกล้ตัวเข้ามาทุกทีแล้วฮะ
นี่ฉันกำลังนั่งเขียนรายงานเอ้ขอขอขอคุ้มครองพยานอยู่เนี่ย
เออหลวงปู่ก็ต้องดูแลโอ้โหตอนนี้แหมคราวนี้นี่โจทย์เยอะไปหมดเลยหลวงปู่ครับ
ใช่คนจองกฐินฉันเพียบเลย
อืม
ตั้งแต่การเมืองธรรมกายแล้วนี่มางานเงิน
เออ
โอ
ทอน้
โอ้ยตาย
เนี่ย
ฮะ
อืม เอ๊ะไหนๆแวบแวบมาหนึ่งถึงธรรมกายแล้วนี่มีความคืบหน้าอะไรฝั่งหลวงปู่ป่ะไหมคะ
อ๋อ
เขาไปอยู่ไหนยังไง
เขามาอยู่ไหนยังไงอะเหรอเขาก็อยู่ภายในแผ่นดินไทยนี่แหละ
อ
อืื
ม
ม
ทางบ้านเมืองจะจัดการหรือไม่
อืมฮึ
อาจจะมีรายการขอร้องกันไว้หรือยังไงก็ว่าเดี๋ยวก็ว่ากันไปฉันคิดว่าคอสอชอเมื่อถึงวันสุดท้ายก็คงจะทำให้มันเกิดชัดเจนมากกว่านี้นะ
ครับ
ตอนนี้ก็ค่อยๆที่จะแกะไปทีละเรื่องถ้าทำทีเดียวหลายเรื่องแล้วเดี๋ยวมันจะประเดประดังและกลายเป็นกลายเป็นเป็นต้นเหตุให้ไปปลุกม็อบแล้วทำให้มาบีบการทำงานของรัฐบาลที่จะปฏิรูปเรื่องสำคัญสำคัญต่อไปอีกไง
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
มันก็บางครั้งบางอย่างก็ต้องเว้นไว้ในที่เข้าใจแล้วก็ว่ากันใหม่ในอนาคตหรือใน
แต่หลวงปู่ครับถ้าถ้าเขาปลุกม็อบขึ้นมาก็มีม็อบก็เลื่อนเลือกตั้งฮะหลวงปู่
อืม
ตอนนี้ก็เห็นได้ยินข่าวว่าพวกที่กำลังโดนตรวจสอบเนี่ยโดยเฉพาะวัดต่างๆที่เป็นวัดดังโรงเรียนเนี่ยนะมีสำนักเรียนเนี่ยซึ่งมีกำลังคนอยู่ในมือเนี่ยกำลังรวมหัวกันปรึกษาหารืออยู่นะ
อืม อืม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 
เออกำลังจะ
แหม
กำลังจะประท้วงกำลังจะ
ออกมาต้านใช่ไหมคะ
ได้
อืม
อืมจะต้านจะต้านพศจะต้านท่านพงพรของคุณโก้ด้วยเนี่ย
อืม
แล้วก็
เอาละฮะ
จัดรัฐบาลด้วย
ครับครับยังไงก็ตามเดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้กันต่อนะครับหลวงปู่ครับนี่งานช้างเลยนะฮะขอบพระคุณหลวงปู่มากครับ
อืม
จ้า
ขอบพระคุณ
แต่
ไปจับ
ค่ะกราบค่ะ
แต่แต่หลวงปู่ต้องระวังตัวด้วยนะครับ
จ้าธรรมรักษา
กราบครับหลวงปู่ครับสวัสดีครับนมัสการครับ
ค่ะกราบค่ะหลวงปู่ หลวงปู่พุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยนะคะ